ก่อนการฝึกโยคะควรเตรียมตัวอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราควรจะท้องว่างอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนที่เราจะขึ้นเสื่อโยคะนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบหิวมากจริงๆไม่ไหวต้องทานก่อนแบบน้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงอย่างเงี้ย ทานเป็นของที่รู้สึกเบาๆย่อยง่ายนะคะ อย่างเช่นถั่วอัลมอนด์หรือว่านมเล็กน้อยแบบนี้ได้ค่ะ มือใหม่หัดฝึกโยคะเนี่ยต้องเตรียมร่างกายอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะคะ ในหลายๆโรคประจำตัวเนี่ยอาจจะต้องมีท่าโยคะที่เอาไว้ฝึกเพื่อบำบัดหรือว่าหลีกเลี่ยง ข้อควรระวังก่อนฝึกโยคะครั้งแรกนะคะ ก็คือการที่เราไม่รู้ว่าอันไหนคือเราทำมากเกินไป แล้วเราควรหยุดเมื่อไหร่จะทำให้เราบาดเจ็บหรือเปล่าค่ะ วิธีการเลือกอุปกรณ์โยคะสำหรับมือใหม่นะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องใช้เลยก็คือชุดของเรานะคะ เราใช้ชุดอะไรก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าชุดนั้นจะต้องเหมาะกับการเคลื่อนไหว ส่วนเรื่องเสื่อโยคะเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีอยู่หลายขนาดบางคนเนี่ยหัวเข่ารู้สึกว่าอยากได้รับการรองรับที่มากขึ้น ก็ต้องเลือกเสื่อโยคะที่หนาๆหน่อยค่ะสำหรับมือใหม่ฝึกเล่นโยคะทุกๆคนนะคะ วันนี้เนี่ยนุ่นมาสอนท่าโยคะง่ายๆที่เราสามารถฝึกกันได้ที่บ้านค่ะ ท่าแรกเนี่ยที่นุ่นอยากจะให้ทำเรียกว่าท่าสุนัขก้มนะคะ เราจะเริ่มจากวางหัวเข่าที่พื้นแบบนี้นะคะ วางมือไปข้างหน้า หลังจากนั้นให้ตั้งเท้าขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นหาท้องฟ้าค่ะ แบบนี้ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นุ่นไม่ได้เอาส้นเท้าลงนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะตึงมากๆเลย ไม่ต้องกังวลอยู่ในท่านี้ได้เลยนะคะ ขอให้หัวไหล่เราเนี่ยรู้สึกว่าได้ยืดเหยียดหลังได้ยืดเหยียดแค่นี้ก็มีประโยชน์แล้วค่ะ ถ้าใครไปได้มากกว่านั้น ให้กดส้นเท้าลง แล้วดึงสะโพกขึ้นไปหาท้องฟ้า ดึงสะโพกไปด้านหลังให้มากขึ้นอีกค่ะ สำหรับท่าเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาด้านหลังของเรานะคะ รวมถึงกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อหลัง พร้อมกันนั้นก็ยังสร้างความแข็งแรงของร่างกายโดยรวมด้วยค่ะ เราไปท่าถัดไปกันเลยนะคะ ต่อจากท่าสุนัขก้มเมื่อสักครู่เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยนุ่นจะวางเท้าขวา สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะคะ แล้วก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า แล้วยกตัวขึ้นค่ะ สิ่งที่นุ่นทำอยู่ตอนนี้เรียกว่าท่านักรบที่หนึ่งนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเจ็บหัวเข่าตอนอยู่ในท่านี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าหัวเข่าเราล้ำข้อเท้าไปเยอะสำหรับท่านี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายช่วงล่างของเราแข็งแรงค่ะ ไปท่าถัดไปกันเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราจบที่ท่านักรบที่หนึ่งนะคะ เราจะบิดสะโพกไปเพื่อทำท่านักรบที่สองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เท้าที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะชี้ไปหาเสื่อ แต่ว่าเท้าที่อยู่ด้านข้างเนี่ยจะชี้ออกด้านข้างของเสื่อแบบนี้นะคะ กางแขนออกไปตรงๆแบบนี้นะคะ ศีรษะเราจะมองตามมือที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ท่านักรบที่สองเนี่ยให้ประโยชน์ค่อนข้างใกล้เคียงกับท่านักรบที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราหันสะโพกออกด้านข้างเนี่ยก็จะทำให้เราได้ยืดสะโพกไปด้วยค่ะ เอาล่ะ เราไปท่าถัดไปกันเลยนะคะ ท่านี้คือท่าต้นไม้ค่ะทุกคน สิ่งที่เราจะทำก็คือยืนด้วยขาหนึ่งข้าง วันนี้นุ่นเลือกยืนที่ขาซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆยกเท้าขวาขึ้นมาวางที่ตาตุ่ม หรือว่าน่อง หรือบางคนอาจจะทำได้เยอะ วางได้จนถึงหน้าขาเลยนะคะ จะสังเกตว่านอกจากที่เราจะใช้กล้ามเนื้อขาในการยืนแล้ว เราได้ประโยชน์ในเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังด้วยถูกไหมคะ ไม่งั้นเราทรงตัวไม่ได้ใช่ไหมมากไปกว่านั้นเนี่ยเมื่อเราเปิดสะโพกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ยืดสะโพกไปด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อไปเยอะๆนะคะ สิ่งสำคัญมากๆ อย่าลืมคลายกล้ามเนื้อค่ะ วันนี้ที่นุ่นจะแนะนำนะคะ เป็นท่าคลายกล้ามเนื้อขาด้านหลัง เริ่มจากการเหยียดขาข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้พับเข้ามาเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนุ่นจะยืดหลังขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆพับตัวไปด้านหน้า แล้วทิ้งศีรษะทิ้งตัวไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับห้าท่าง่ายๆ หวังว่าทุกคนจะเอาไปฝึกกันที่บ้านนะคะ